รองคู่เอกของรายการศึกชูเจริญมวยไทยครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับกรรมการชุมพลอินตายศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีวายุน้อยสอสง่าการช่างครับนักชกจากลำปลายมาศ บุรีรัมย์ครับเจอกับเลิศทวีชำนาญแทนลูกหลานจากแดนอีสานเหมือนกันครับ มาใช้สีเสื้อเลิศทวีเพชรปตอครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ วายุน้อยนี่ขยับเข้าหาครับ โอ้โห ยกสามปล่อยตัวมานี่วายุน้อยต่อสิบเก้า เอาละครับต่างคนต่างเสียบ เสียบขวาครับวายุน้อยครับ ตีขวาอัดเข้าไปครับ กรรมการแยกออกมาครับวายุน้อยเดินครับ กระแทกหมัดซ้ายเสียบซ้ายครับเจอกำปั้น ประสานแข้งครับประสานแข้ง ถีบขวาไว้ แข้งขวาตามด้วยหมัดครับ เลิศทวีตั้งแขนไว้เสียบซ้ายครับ วายุน้อยอือหือจะต่อยครับเจอถีบทำลายจังหวะ ซ้ายกับขวานะครับ พูดถึงประสบการณ์มวยนี่ต้องบอกว่าเลิศทวีครับ ก็นิดเดียวแหละครับ จริงๆแล้วก็ใกล้เคียงกันมากครับมวยคู่นี้ แทงขวาครับวายุน้อยเสียบซ้ายครับ เลิศทวีแทงซ้ายโต้เจอขวาของวายุน้อย วายุน้อยตีขวาครับเจอซ้ายโต้อ้าวยัดไส้ กรรมการชุมพลครับแยกออกมา ยอดนี่เก็บค่าดูค่าชมได้ เก้าแสนสองพันสองร้อยยี่สิบ นะครับชาวต่างชาตินี่สองร้อยห้าคนครับ ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เสียบซ้ายครับ เสียบซ้ายดูการตั้งแขนไล่แขนครับ อ้าวเอ็งแทงเอ็งแทงมาข้าแทงคืน กองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายนี่พลึบพลับเหมือนกันครับหมดยกที่สามครับ ไอ้ที่วิ่งพรวดขึ้นมาน้ำเงินนี่ก็คือกลางปีน้อยเมืองชัยภูมินะครับ เสือเข่าโค้ง ดูฮะไม่ว่าจะเป็นไทยยุโรปเอเชีย มากันพลึบพลับครับ ยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับเลิศทวีพลิกต่อ สองหนึ่ง ครับ จังหวะวางแข้งสวยๆนะครับดูครับว่าจะทำได้ดีต่อเนื่องหรือไม่ครับ มวยไทยนี่เก่งแค่ยกใดยกหนึ่งไม่ได้นะครับ ต้องเก่งทุกยก วายุน้อยเดินนะครับเดินแล้วต้องทำให้ได้ด้วยครับ ก็ดูแล้วครับก็มวยทรงเดินทรงถอยแหละครับเพียงแต่ว่าถอยแล้วทำได้ไม่ได้ เดินแล้วทำได้ขนาดไหนครับ มันเทียบบัญญัติไตรยางไม่ได้ว่ามวยเดินต้องชนะเสมอไปหรือมวยถอยต้องแพ้เสมอไปครับก็คละเคล้ากันไปครับ การตัดสินด้วย สายตานี่ ต้องให้เกียรติกรรมการผู้ตัดสินครับและกรรมการเองก็ต้องเป็นคนที่มีเกียรติด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าตัดสินออกมาแล้วทำให้คนเกลียดนะครับ ขยับเข้าหาครับวายุน้อย แทงซ้ายเจอแข้งซ้ายโต้ เจอกระแทกหมัดก่อนครับอาอาวุธเจอเยอะครับอ่าเสียบซ้ายมาก่อนในครับแทงซ้ายครับวายุน้อยแม่พอแทงได้แล้วแข้งขาอยู่จะอ่อนนะ ขยับอืมแข้งขวาครับ ขวามาแทงแม่วางแข้งซ้ายโต้ครับทางด้านของเจ้าเลิศทวี ถีบขวาไว้ เอาละครับตั้งแขนแล้วแทงครับตั้งแขนแทง เองแทงมาค่าแทงคืนครับยังดูไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันครับทั้งคู่ครับ แข้งซ้ายครับเลิศทวีถีบขวา วายุน้อย ไม่ได้ดังใจครับไม่ได้ดังใจครับ แทงครับ อืมดูปอกแป๊กปอกแป๊กอ้าวโดนดันล้มอีก ไม่มีเสียงเชียร์เลยครับ ไม่มีเสียงเชียร์ครับ โอ้อย่างนี้นี่ลำบากครับ แล้ว วายุน้อยเองก็ ทำอะไรไม่ชัดเจนด้วยครับดูครับ โอ้มวยขึ้นมาเป็นต่อนะครับวายุน้อยนี่หลังชั่งน้ำหนักเสร็จนี่ต่อถึง ห้าสี่ นะครับ สุดท้ายครับดูครับ เจอแข้งซ้ายของเลิศทวีครับโอ้โห แล้วก็ดักศอกซ้ายได้สวยเอาวางไป สองสาม แข้งครับซ้ายล้วนๆเอางัดศอกขวาครับวายุน้อย หมดยกที่สี่ เจอการบ้านโจทย์ยากเลยครับทีมงานของสอสง่าการช่างครับ เนี่ยครับต่างชาติ บนล็อกก็เยอะนะครับ บนล็อกก็เยอะ ไปสัมผัสบรรยากาศครับยกสุดท้ายนี่ต่อไกลไร้ราคาไปแล้วครับ มาดูว่าแกจะแก้เกี้ยวแก้เกมยังไงครับทางด้านของเจ้าวายุน้อยสอสง่าการช่าง ต้องต่อยแล้วครับ ต้องต่อยแล้วครับ ต่อยสิครับ ต่อยสิครับโอ้โหเดินไปให้เขาต่อยครับ ช้าอืดอาดยืดยาดไปหมดเลยครับวันนี้ จังหวะไม่ให้หมดเลยครับ แต่ก็ต้องชมด้วยนะครับ ป้องกันดูลูกป้องกันของเลิศทวีครับ เก๋าไม่เก๋าดูกันเองครับชกไปชกมาชักจะตัวใหญ่กว่า ดักด้วยแข้งครับดักด้วยแข้งครับ ดักด้วยแข้ง วายุน้อยเกรงกำปั้นขวาดูซิหมัดยกห้ายังหนักอยู่ไหม แหมต่อยเหมือนหมัดตั๊กแตนครับเหมือนทุบๆครับ แล้วก็สุดท้ายเดินจงกรมครับไม่ไหวครับวันนี้ เจอลูกตุกติกชกยากระบบป้องกันดีมีโต้สวยๆจากเลิศทวี เพชรปตอครับ หมดยกสุดท้าย ก็ใส่กันเต็มที่แล้วครับนักมวย แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาแต่ไม่แพ้จะดีกว่า ก็รู้ตัวแล้วครับ กรรมการสามท่านก็สี่เก้าสี่เจ็ดนะครับธนดลอยู่เบิกสินชัยจุลวงศ์และสัญญารัตนไพรวงศ์ครับ เลิศทวีครับโชว์ฟอร์มสวยๆครับเอาชนะวายุน้อย รองคู่เอกของรายการศึกชูเจริญมวยไทยครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับประจำวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ชูเจริญระวีอารามวงศ์ครับโปรโมเตอร์ใจสู้จัดเก็บได้ เก้าแสนเศษเศษต่างชาติสองร้อยห้าคนครับนี่เป็นรองคู่เอกนะครับมาดูทางด้านของเพชรดำสอสง่าการช่างพบกับยอดบัวหลวงอุดรัชดา กรรมการณรงค์ธนจันทร์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับตลาดหลักทรัพย์ในยกที่สามครับเพชรดำต่อสิบเก้า แดงนะครับเพชรดำสอสง่าการช่างครับ ถีบขวาครับยอดบัวหลวง แข้งซ้ายเกี่ยวครับมา อายุไม่เยอะนะครับทางด้านของเพชรดำสอสง่าการช่างนี่อายุเพิ่งยี่สิบเอ็ดเท่านั้นเองครับ แต่ว่าเก่าเหลือเกินครับแม่แข้งซ้ายขึ้นก้านคอ เรียกว่าชกมวยมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้นนะครับ เจ็ดแปดขวบนี่เริ่มเตะกระสอบแล้วครับเด็กๆทางภาคอีสานแล้วก็นักมวยดังๆหลายคนครับ ต้องเริ่มกันมาตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ ผิดกับสมัยก่อนนะครับมาเริ่มมวยกันตอนสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยครับ ในยุคของ สิริมงคล วิชาน้อยพรทวีผุดผาดน้อยวรวุฒินี่มาเริ่มกันช้าครับ เรียกว่าเป็น วิวัฒนาการมวยที่เปลี่ยนไปด้วย ตีเข่าซ้ายครับยอดบัวหลวง ตีขวาโต้ครับเพชรดำครับเจอขวากระทุ้งคืน เด้งตีเข่าขวา กรรมการแยกครับ ณรงค์ธนจันทร์ แข้งขวาครับเพชรดำครับ ยอดบัวหลวงต้อง ต้องพยายามปรับเกมของตัวเองครับ ชกไปคิดไปแล้วก็ต้องออกอาวุธด้วย ตีเข่าซ้ายเจอซ้ายโต้ครับ ตั้งขาไว้ กรรมการแยก หมัดกำปั้นขวาแหม แล้ว ราตีครับยอดบัวหลวงครับ เดิน ค่อยๆโยกเข้าไปครับเจอแข้งขวาอือหือเกี่ยวแล้วยกทิ้งเอาคืนบ้างครับ เองทำได้ข้าก็ทำได้กระแทกหมัดขวาครับเพชรดำเสียบเข่าซ้ายครับ ยอดบัวหลวงต้องอาศัยลูกใหญ่นี่แหละครับ ไอ้จุดที่จะเปลี่ยนเกมนี่ก็ต้องคือลูกใหญ่นี่แหละครับ ไว้ได้ใหญ่ได้ยาวกว่าเอาเสียบซ้ายเจอซ้ายโต้ครับ หมดยก หมดยกที่สามครับ อ้าวหาวครับเจ๊ <laughs> แหมมันไม่สนุกหรืออย่างไรครับหรือว่าง่วง ยังปรับสภาพอากาศไม่ได้ครับ จากยุโรปมาทางฝั่งเอเชียครับ ปล่อยตัวยกสี่ครับคุณผู้ชมครับเจ็ดสี่ครับอยู่ที่ทางด้านของเพชรดำครับ โอ้ กำปั้นซ้ายครับ โอ้โหบวกหมัดซ้ายหน้าคว่ำไปเลยครับ โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับ หมัดเดียวไม่เหลียวแลเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห นี่แหละครับจังหวะครับปังโอ้โหน้ำกระจายครับ หลับกลางอากาศครับแบบนี้ครับ อือ ยังมึนตึ๊บอยู่เลยครับนี่ พอไปฟื้นอีกทีนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าตัวเองโดนอะไรเข้าไปครับ โอ้โห ร้ายกาจจริงๆครับเพชรดำสอสง่าการช่าง ส่วนผู้แพ้ครับโอ้โหไปเผลอไปพลาดครับเริ่มฟื้นมาแล้วครับทางด้านของยอดบัวหลวงครับแม่ กรามแข็งครับกรามแข็งกรามค้างครับ เด็ดขาดเหลือเกินครับกำปั้นขวาของเพชรดำสอสง่าการช่างครับจบเกมในยกที่สี่เท่านั้นเองครับ นี่ครับน้ำใจนักกีฬาครับ